ฟังวิทยุ ม.ก.แล้วได้ความรู้
ทั้งเรื่องการเกษตร เรื่องสุขภาพ อยากฮื้อหมู่เฮาชาวเหนือ
ฟังกันนักนักเจ้า
กะมีทุกเรื่องราวเกี่ยวกับการเกษตร
วัฒนธรรมท้องถิ่นมาร่วมกันร่วมมือพัฒนา
การเกษตรไทยเด้อพี่น้องเด้อ
รายการดีมีสาระ
พัฒนาเราชาวเกษตรได้
รายการพันนี้คนใต้ชอบจัง
พวกเราเป็นแฟนตัวจริงของสถานีวิทยุมก.ฟังแล้วได้ความรู้ได้เพื่อนทางอากาศด้วยค่ะ
เรารักวิทยุมก.นะคะ
สถานีวิทยุมก.สถานีวิทยุเพื่อการเกษตรและบริการสาธารณะเรามุ่งมั่นให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
เปิดมุมมองใหม่กับหลากหลายแนวคิดแลกเปลี่ยนภูมิปัญญาวิถีชีวิตผสมผสานเป็นนวัตกรรมความรู้อันล้ำค่าส่งตรงจากทุกภูมิภาคผ่านช่องทางสนทนาในรายการห้องสนทนามก.เราติดอาวุธทางปัญญาเพื่อคุณพัฒนาคุณภาพชีวิต
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมคะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการห้องสนทนามก.อยู่เป็นเพื่อนท่านผู้ฟังทุกวันอังคารและก็วันพฤหัสบดี สิบสามนาฬิกาห้านาทีถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทั้งสี่ภูมิภาคพร้อมกันทั่วประเทศออนไลน์ทั่วโลกค่ะกับทีมงานสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่แสงเทียนเนียมทรัพย์รับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะวันนี้ก็คงจะติดตามกันได้ทั้งสี่ภูมิภาคภาคกลางมก.บางเขนกรุงเทพ เอ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ด กิโลเฮิรตซ์ภาคเหนือมก.เชียงใหม่ เอ เอ็ม หกหนึ่งสอง กิโลเฮิรตซ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมก.ขอนแก่น เอ เอ็ม หนึ่งสามหนึ่งสี่ กิโลเฮิรตซ์และภาคใต้มก.สงขลา เอ เอ็ม หนึ่งสองหกเก้า กิโลเฮิรตซ์นะคะหรือรับชมทั้งภาพและเสียงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เรดิโอ ดอท เค ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ดับเบิลยู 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 ดอท kurplus หกหนึ่งสอง ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท kurplus หนึ่งสามหนึ่งสี่ ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท kurplus หนึ่งสองหกเก้า ดอท คอม ค่ะหรือจะไป Facebook Live สถานีวิทยุมก. YouTube ไปช่อง เค ยู Radio Thailand ก็ได้นะคะวันนี้แสงเทียนเนียมทรัพย์รับหน้าที่ดำเนินรายการทีมงานสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มาพร้อมกับวิทยากรนะคะได้รับเกียรติจากหัวหน้าวุฒิชัยอินนวลค่ะเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดเชียงใหม่สาขาสันปะตองนะคะวันนี้เรามาพูดคุยกันเกี่ยวกับกฎหมายที่ดินนะคะโดยเฉพาะเรื่องของ มารู้จักเอกสารสิทธิ์เกี่ยวกับที่ดินกันดีกว่านะคะว่ามีอะไรบ้างแล้วก็ที่พี่น้องเกษตรกรครอบครัวมก.ควรจะได้รู้จักแล้วก็นำเอาไปประยุกต์ใช้กันนะคะไปพบกับหัวหน้าวุฒิชัยอินนวลกันก่อนสวัสดีค่ะหัวหน้าค่ะ
สวัสดีครับคุณแสงเทียนครับ
ค่ะหัวหน้าค่ะ
สวัสดีครับผู้รับชมรับฟังทางบ้านด้วยครับ
ค่ะวันนี้มาคุยกันเรื่องของเอกสารสิทธิ์เกี่ยวกับที่ดินนะคะหัวหน้าคะหลายท่านก็มีที่ดินกันอยู่แล้วนะคะบางท่านก็มีโฉนดนะคะบางท่านก็เป็นครุฑเขียวมันมีหลายประเภทเหรอคะหัวหน้าคะ
ครับครับ เอกสารสิทธิ์ในที่ดินเนี่ยของของเรามีหลายประเภทนะฮะ
อืมค่ะ
ก็คือมันมีวิวัฒนาการของของของตัวเอกสารสิทธิ์นะฮะตั้งแต่อดีตมาถึงปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
ก็เลยวันนี้เราได้เอาความรู้เก็บเกี่ยวกับเอกสารสิทธิ์
ค่ะ
มาเล่าให้สู่กันฟังนะครับ
ได้ค่ะเพราะว่าที่ดินนะเป็นทรัพย์สินที่มีค่าใช่ไหมคะหัวหน้าค่ะ ค่ะมีราคาด้วยที่ดินนะ
ครับ
ค่ะมีประโยชน์แก่มวลมนุษย์ของเราเยอะมากเลยนะคะวันนี้มารู้จักที่ดินเอกสารสิทธิ์ที่ดินเกี่ยวกับที่ดินมีอะไรบ้างคะหัวหน้าคะที่สำคัญสำคัญ
ครับ ครับเอกสารสิทธิ์ที่สำคัญสำคัญนะฮะที่ อย่างแรกเลยนะครับก็คือหนึ่งแบบแจ้งการครอบครองที่ดินนะครับหรือที่เรียกว่าสคหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แบบแจ้งการครอบครองที่ดินสคหนึ่งเนี่ยคือใบแจ้งการครอบครองที่ดินนะครับ ซึ่งเป็นหลักฐานว่าผู้ครอบครองเป็นผู้แจ้งว่าตนครอบครองที่ดินแปลงใดอยู่นะฮะแต่ในปัจจุบันนี้ไม่มีการแจ้งแล้วนะฮะ ครับ
ค่ะ
เนื่องจากเขาแจ้งตั้งแต่สองสี่เก้าแปดนะฮะ
ค่ะ
ครับสคหนึ่งเนี่ยครับไม่ใช่หนังสือแสดงสิทธิ์ที่ดินนะครับเพราะไม่ใช่หลักฐานที่ทางราชการออกให้ เพียงแต่เป็นการแจ้งการครอบครองที่ดินของราษฎรเท่านั้นนะครับดังนั้นตามกฎหมาย ที่ดินที่มีสคหนึ่งเนี่ย จึงทำการโอนกันได้เพียงแต่การแสดง เจตนาสละการครอบครอง และไม่ยึดถือพร้อมส่งมอบให้ผู้รับโอนไปเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นการโอนกันโดยชอบแล้วครับ
ค่ะ
สำหรับผู้ที่มีสคหนึ่งเนี่ยครับก็มีสิทธิ์นำมาขอออกโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ ได้ในสองกรณีนะครับ
ค่ะ
กรณีแรกก็คือ นำมาเป็นหลักฐานในการขอออกโฉนดที่ดินตามโครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินทั่วประเทศนะครับ กรณีนี้นะครับทางราชการจะเป็น ผู้ออกให้ โดยโดยบริการในท้องที่นะครับ
ค่ะ
โดยจะมีประกาศให้ทราบล่วงหน้าก่อนนะครับ ส่วนกรณีที่สองคือการนำมาเป็นหลักฐานในการออกโฉนดที่ดิน หรือออกนสสามนะครับเป็นการเฉพาะรายนะครับ คือกรณีที่เจ้าของที่ดินเนี่ยมีความประสงค์จะขอออกโฉนดที่ออกโฉนดที่ออกโฉนดที่ดินนะครับหรือออกนสามเนี่ย ก็ให้ยื่นคำขอณสำนักงานที่ดินที่ตั้งอยู่นะครับ
ค่ะ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็จะออกทำการรังวัดให้ครับผม
อ๋อค่ะก็มีสองกรณีใช่ไหมคะหัวหน้าคะค่ะอันนี้เป็นเอกสาร
ครับ
เกี่ยวกับการครอบครองที่ดินหรือว่าสคสคหนึ่งนะคะอ่าค่ะอีกประเภทหนึ่งล่ะคะหัวหน้าคะที่เราควรจะทราบกันค่ะ
สคหนึ่งครับผมใช่ครับ ครับ ครับอีกประเภทหนึ่งก็คือใบจองนะฮะหรือนสสองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ใบจองนี่ก็คือหนังสือที่ทางราชการออกให้เพื่อเป็นการแสดงความยินยอม ให้ครอบครองทำประโยชน์ในที่ดินเป็นการชั่วคราวนะครับ ซึ่งใบจองนี้จะออกให้แก่ราษฎรที่ทางราชการได้จัดที่ดินให้ทำกิน ตามประมวลกฎหมายที่ดิน ซึ่งทางราชการ ก็จะเปิดโอกาสให้จับจองเป็นคราวๆไปนะครับในแต่ละท้องที่นะครับ
ค่ะ เป็น
สำหรับผู้ที่มีใบจองนะครับ
ค่ะ
ต้องเริ่มทำประโยชน์ในที่ดินนะครับให้แล้วเสร็จ ให้ภายในหกเดือนนะครับ
ค่ะ
และต้องทำประโยชน์ให้เสร็จทั้งสิ้นให้จบเนี่ยภายในสามปีนับตั้งแต่วันที่รับใบจองนะครับ และจะทำอย่างน้อยเนี่ย ร้อยละเจ็ดสิบห้า เปอร์เซ็นต์ของของพื้นที่ที่รับการจัดให้นะครับ
ค่ะ
ที่ดินที่มีใบจองเนี้ยจะโอนให้แก่บุคคลอื่นไม่ได้เว้นแต่จะตกทอดทางมรดก เมื่อเมื่อทำประโยชน์ตามเงื่อนไขดังกล่าวก็มีสิทธิ์นำใบจองมาขอการออกโฉนดหรือนสามได้ต่อไปครับ
อืมค่ะ ก็เป็นการชั่วคราวเท่านั้นเองนะคะหัวหน้าเนาะค่ะอันนี้เป็นเขาเรียกว่าใบจองหรือว่านส
ครับผม นสสองครับ
นสสองนะคะอันนี้คือประเภทที่สองแล้วนะคะอีกประเภทหนึ่งที่หัวหน้าบอกว่าน่าจะเล่าให้พวกเราฟังนะคะก็เรื่องสำคัญมากเหมือนกันเอกสารเกี่ยวกับที่ดินนะคะมีอะไรคะหัวหน้าคะประเภทที่สามนี้
เอกสารประเภทที่สามนี่เขาเรียกว่าหนังสือรับรองการทำประโยชน์นะครับ
ค่ะ
ซึ่งจะมีทั้งนสสามนสสามกและนสสามขนะครับ หนังสือรับรองการทำประโยชน์เนี่ยก็หมายความว่า คือหนังสือรับรองจากพนักงานเจ้าที่ว่าได้ทำประโยชน์ในที่ดินแล้วนะครับ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งจะมีทั้งหมด สามประเภทนะครับ
ค่ะ
อย่างแรกก็คือนสสามนะครับ ออกให้แก่ผู้ครอบครองที่ดินทั่วๆไปนะครับในพื้นที่ที่ไม่มีระวาง มีลักษณะเป็นแผนที่รูปรอย ไม่มีการกำหนดตำแหน่งที่ดินที่แน่นอน หรือออกในท้องที่ที่ไม่มีระวางรูปถ่ายทางอากาศซึ่งรัฐมนตรียังไม่ได้ประกาศยกเลิกอำนาจหน้าที่ในการปฏิบัติตามกฎหมายที่ดินของหัวหน้าเขตหรือนายอำเภอนะครับ
ค่ะ
หนังสือนสามเนี่ยนายอำเภอเป็นเป็นท้องที่เป็นผู้ออกนะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็อีกอย่างคือนสามกนะครับจะออกในบริเวณท้องที่ที่มีรูปรูปถ่ายนะฮะระวังรูปถ่ายทางอากาศ
ค่ะ อือฮึ
นะโดยมีการกำหนดตำแหน่งที่ดินในระหว่างรูปถ่ายนะครับ อันนี้ก็นายอำเภอท้องที่เป็นผู้ออกเช่นกันครับ
ค่ะ
ส่วนนสามขนะครับประเภทที่สามนะครับ ออกในท้องที่ที่ไม่มีระวางรูปถ่ายทางอากาศและรัฐมนตรีได้ประกาศยกเลิกอำนาจหน้าที่ ในการปฏิบัติงานตามกรมการที่ดินของนายอำเภอนะครับอันนี้เจ้าพนักงานที่ดิน เป็นผู้ออกครับ
อันนี้เกี่ยวข้องกับทางสำนักงานที่ดินเรานะคะนสสามขนะคะแต่ว่านสสาม เฉยๆนะคะกับนสสามกนั้นอยู่ในอำนาจของ นายอำเภอท้องที่นะคะค่ะอันนี้ก็คือประเภทที่สามที่เราควรจะได้รับทราบกันนะคะหนังสือรับรองการทำประโยชน์นสสามนสสามกและนสสามขค่ะอีกประเภทหนึ่งนะคะหัวหน้าคะที่ ประชาชนควรจะรับทราบกันนะคะเกี่ยวกับเอกสารที่ดิน สำคัญเหมือนกันนะ
ครับก็คือลำดับที่สี่นะครับคือเรียกใบไต่สวนนะครับหรือนสห้านะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ
ใบไต่สวนนี่คือหนังสือแสดงการสอบสวนนะครับเพื่อออกโฉนดที่ดิน เป็นหนังสือแสดงให้ทราบว่าได้มีการสอบสวนสิทธิ์ในที่ดินแล้วนะครับ สามารถจดทะเบียนตามหมวดที่ดินได้นะครับแต่ใบไต่สวนเนี่ยไม่ใช่หนังสือแสดงกรรมสิทธิ์นะครับแต่สามารถจดทะเบียนโอนให้กันได้
ค่ะ
นะครับถ้าที่ดินมีใบไต่สวนหรือมีหนังสือรับรองทำประโยชน์แสดงว่าที่นั้นนายอำเภอได้รับรองการทำประโยชน์แล้วครับ
อืมค่ะ
เมื่อจะจดทะเบียนโอนจะต้องจดทะเบียนในหนังสือรับรองทำประโยชน์ก่อนแล้วจึงมาจดหลังใบไต่สวนนะครับ
ค่ะ
ครับ
นี่ประเภทที่สี่นะคะ
ประเภทที่สี่ครับ
ค่ะใบไต่สวนนสห้านั่นเองนะคะ อีกประเภทหนึ่งค่ะ อันนี้สำคัญเหมือนกันนะคะหัวหน้านะคะค่ะ คือ
โฉนดที่ดินครับ
โฉนดที่ดินนะคะโอ้โหนี่สำคัญมากเลย ค่ะ
โฉนดที่ดินนะครับอันดับที่ห้านะครับก็คือหนังสือแสดงกรรมสิทธิ์ในที่ดินครับ
ค่ะ
ซึ่งออกให้ตามกฎหมายที่ดินในปัจจุบันนะครับนอกจากนี้ยังมีรวมถึงโฉนดแผนที่
ค่ะ
โฉนดตราจองและตราจองที่ที่ว่าได้ทำประโยชน์แล้ว ซึ่งออกให้ตามกฎหมายเก่านะฮะแต่ก็ถือว่ามีกรรมสิทธิ์เช่นกันครับ
ค่ะ
ผู้ที่เป็นเจ้าของที่ดินถือว่ามีกรรมสิทธิ์ในที่ดินนั้นอย่างสมบูรณ์นะครับเช่นมีสิทธิ์ใช้ประโยชน์จากที่ดิน มีสิทธิ์จำหน่ายมีสิทธิ์ขัดขวาง ไม่ให้ผู้ใดเข้ามาเกี่ยวข้อง กับทรัพย์สินโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายครับ
ค่ะอันนี้ทุกคนอยากได้มากเลยนะคะโฉนดที่ดินนะคะบางคนก็ยังไม่ได้รับนะคะอันนี้จะเป็นครุฑครุฑสีแดง
ครับ คุดแดงครับคุดแดงอ๋อลืมเล่าไป
ค่ะ ค่ะ
โฉนดที่ดินคือคุดแดงนะครับ
ค่ะ
โฉนดแล้วก็นสสามคือคุดดำนสสามกคือคุดเขียว
ค่ะ ค่ะ อันนี้สังเกตได้นะคะของตัวเองนะคะ
สังเกตได้ครับใช่ครับ
อันนี้หลายท่านบอกว่าอ้าวมีแต่ละประเภทเรารู้จักกันแล้วนะคะแล้วประโยชน์ของโฉนดที่ดินล่ะคะหัวหน้าคะมันมีประโยชน์อะไรบ้างสำหรับประชาชนที่ควรจะรับทราบอะค่ะ
ครับสำหรับประโยชน์ของโฉนดที่ดินเนี่ยนะครับหนึ่งคือข้อแรกเลยเนี่ยครับจะทำให้ผู้ครอบครองที่ดินเนี่ยโดยชอบด้วยกฎหมายเนี่ย มีหนังสือแสดงกรรมสิทธิ์ที่ดินที่ถือไว้เป็นหลักฐานเลยครับคือใช้เป็นหลักฐานนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้เกิดความมั่นคงในหลักกรรมสิทธิ์แก่ผู้ที่เป็นเจ้าของนะครับ อีกทั้งใช้เป็นหลักฐานในการพิสูจน์สิทธิ์ในที่ดินของตน ทั้งต่อรัฐและระหว่างเอกชนด้วยกันนะครับ
ค่ะ
และโฉนดที่ดินเนี่ยทำให้รู้ตำแหน่งแหล่งที่ตั้งตลอดจนขอบเขต และจำนวนเนื้อที่ของที่ดินแต่ละแปลงได้อย่างถูกต้องนะครับเนื่องจากเขาการวัดโดยโดยละเอียดกว่าหลักฐานนสามนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สามารถ ทำให้ช่วยป้องกันนะครับการบุกรุกขยายเขต ครอบครองเข้าไปในดินของรัฐซึ่งเป็นที่รกร้างว่างเปล่าที่ศูนย์ของห้ามที่สาธารณะนะครับเนื่องจากก็มีขอบเขตที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็มันทำให้ระงับการทะเลาะวิวาทกันได้นะครับ
อือฮึค่ะ
เนื่องจากมันมีหมุดหมุดหลักเขตปักอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่อีกและที่สำคัญคือมันเป็นปัจจัยพื้นฐานในการผลิต ทางเศรษฐกิจมีความมั่นคงและมีผลในด้านการลงทุนการผลิตด้วยครับ
ถ้ามีโฉนดนี่สำคัญนะทำอะไรก็ได้นะคะ
สำคัญครับ ครับผม
ในพื้นที่ของเรานะคะทำการเกษตรก็ได้เนาะปลูกสร้างอาคารอะไรทำกิจกรรมต่างๆนะคะนอกจากนั้นนะคะหัวหน้าค่ะ
นอกจากนั้นนะครับก็คำเตือนนะครับ
ค่ะ
ถึงเอกสารนะครับเอกสารสำคัญทั้งหมดเนี้ยที่ที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
ครับถึงแม้ว่า แม้จะแสดงถึงว่าการเป็นผู้มีสิทธิ์ดีกว่าบุคคลแล้วก็ตามนะครับถ้าหากท่านเนี่ยปล่อยที่ดินให้เป็นที่รกร้างว่างเปล่านะครับไม่ทำประโยชน์ในที่ดิน กล่าวคือ ถ้าเป็นที่ดินที่มีโฉนดที่ดินเนี่ย เราปล่อยทิ้งไว้นานเกินสิบปีนะครับ หรือจะเป็นที่ดินที่มีหนังสือนสามหรือหนังสือรับรองประโยชน์เนี่ย ปล่อยทิ้งไว้นานเกินห้าปีติดต่อกันเนี่ย ที่ดินดังกล่าวอาจจะตกเป็นของรัฐตามกฎหมายได้นะครับ
อ๋อ
หรือถ้าหากปล่อยให้บุคคลอื่นครอบครองโดยสงบเปิดเผยนะครับ โดยเขาเนี่ยมีเจตนาเอาเป็นเจ้าของโดยเราไม่ไปขัดขวาง นะครับสำหรับที่ดินที่มีโฉนดเนี่ยเป็นเวลาสิบปีติดต่อกันนะครับ บุคคลนั้นที่เขาครอบครองก็จะมีสิทธิ์ ไปดำเนินคดีทางศาลนะครับ
อืม ค่ะ
เพื่อให้ศาลมีคำสั่งให้บุคคลดังกล่าวได้กรรมสิทธิ์ที่ดินนั้นโดยการครอบครองได้นะครับ ส่วนนสามนสามกนสามขพวกนี้ครับ
ค่ะ
ใช้เวลาแย่งการครอบครองเพียงหนึ่งปีเท่านั้นนะครับ
อ๋อ
ท่านก็จะเสียสิทธิ์ละดังนั้นนะครับเมื่อเมื่อที่ดินของท่านมีเอกสารสำคัญดังกล่าวอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ควรทำประโยชน์นะครับและดูแลรักษาให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ค่ะ
ที่ดินก็จะเป็นของท่านและเป็นมรดกที่มีค่าให้แก่ทายาท และลูกหลานของท่านต่อไปครับ
โอ้ สำคัญนะคะอันนี้เป็นคำเตือนเลยใช่ไหมคะนะคะ
ครับผมครับ
หลายท่านอาจจะไม่ทราบเหมือนกันเนาะ
บางทีเรา บางทีเราถือเราถือเรามีสิทธิ์และมีเอกสารสิทธิ์แล้ว
ค่ะ
นอนกอดโฉนดไว้อย่างเดียวนะครับไม่เข้าไปทำประโยชน์ในที่ดินเลย
<laughs> อือฮะ
นะครับบางทีอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยครับปล่อยที่ปล่อยที่รกร้างว่างเปล่า
ค่ะ
ครับคนแถวนั้นก็เข้าไปอยู่ไปอาศัยไปทำประโยชน์
อืม
นะครับเกินกว่าสิบปีคนข้างเคียงเขาก็เห็นเขาก็รู้แล้วคนนี้เป็นคนทำครับครบสิบปีวันดีคืนดีครับก็อาจจะดำเนินการทางศาล นะครับฟ้องร้องเอาโฉนดเป็นของตนเองได้เลยครับ
ค่ะ อ๋อเราก็จะเสียสิทธิ์ตรงนั้นไปเลยล่ะคะหัวหน้าคะ
ครับเราต้องศาลสั่งก่อนนะครับ
อ๋อค่ะ ถ้าเป็นอะไรนะคะโฉนดที่ดินปล่อยทิ้งไว้สิบปี
ครับ
ถ้าเป็นโฉนดล่ะคะค่ะ
โฉนดนะครับสิบปีครับ
ค่ะถ้าเป็นหนังสือรับรองการทำประโยชน์ก็คือที่หัวหน้าว่าครุฑเขียว
คือคืออันนี้คือเกี่ยวกับปีเดียวครับถ้าคนอื่นมาแย่งนะครับ
อ๋อ
แต่ถ้าเราจะตกเป็นของรัฐนี่คือห้าปี
ของรัฐนี่ห้าปี
ครับ
ค่ะอันนี้ก็ควรระวังนะคะสำหรับผู้ที่หลายท่านอาจจะมีที่ดินเยอะนะคะแต่ว่าไม่มีโอกาสได้ไปทำการใช้ประโยชน์ก็ต้องระวังเหมือนกันในเรื่องตรงนี้นะคะ
ครับ ใช่ครับ
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ ท่านหัวหน้าลำมาเล่าสู่กันฟังหัวหน้าวุฒิชัยอินนวลเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดเชียงใหม่สาขาสันปะตองนะคะวันนี้รู้จักเอกสารสิทธิ์เกี่ยวกับที่ดินกันนะคะมีหลายประเภทเลยแล้วก็ข้อควรระวังมีอะไรบ้างนะคะนอกจากนั้นนะคะหัวหน้าคะพอจะมีเวลาอีกนิดนึงนะคะเรื่องของโฉนดนะคะหลายท่านอาจจะไม่แน่ใจว่าเอ๊ะการตรวจสอบโฉนดมันจริงหรือมันปลอมอะไรอย่างเงี้ยมีวิธีสังเกตไหมคะหัวหน้า วุฒิชัยคะ
ครับสำหรับการตรวจสอบโฉนดนะฮะแบบคร่าวๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ในปัจจุบันนี้นะครับโฉนดที่ดินนะครับจะมีขนาดอยู่ที่ ยี่สิบสี่คูณสามสิบหก เซนติเมตรนะครับ เนื้อกระดาษเนี่ยจะมีเส้นใยพิเศษนะฮะสีออกไปทางสีเหลืองนะครับ
ค่ะ
และ ตัวโฉนดเนี่ยผลิตมาจากต่างประเทศนะครับเพื่อป้องกันการปลอมแปลงนะครับ โดยการปลอมแปลงนั้นมิจฉาชีพจะปลอมให้เหมือนที่สุดอาจจะถ่ายเอกสารนี้มันทำง่ายถ่ายเอกสารสีบ้างอะไรฮะแต่เราก็มีวิธีสามารถเช็คได้ด้วยตาเปล่าคร่าวๆอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
อย่างแรกเลยนะครับ นำโฉนดที่ดินมาส่องผ่านแสงไฟนะครับ
อ๋อเสียงแสงไฟตอนนี้
อ่าแสงผ่านแสงไฟแสงอาทิตย์นะฮะเมื่อเรานำโฉนดมาส่องไฟดูนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราจะเห็นว่าหากเป็นโฉนดฉบับจริงนะครับ
ค่ะ
จะมีลายน้ำเป็นรูปครุฑ นะครับอยู่ในวงกลมสองวงนะครับ
อืม ค่ะ
วงกลมด้านนอกเนี่ย จะเขียนจะมีคำว่า กรมที่ดินกระทรวงมหาดไทยกำกับอยู่ด้วยครับ
ค่ะ
นะครับ อนอกจากมีลายน้ำเป็นรูปครุฑอยู่ในวงกลมสองวงแล้วนะฮะ ด้านล่างนะครับ จะมีรูปแปลงที่ดินนะครับ รูปแปลงที่ดินคือรูปแผนที่นะฮะ ถ้าเป็นโฉนดรุ่นเก่าซึ่งใช้มือเขียนเนี่ย เมื่อเราส่องไฟเราจะเห็นเป็นรู รูตามหมุดหลักเขตนะฮะ
ค่ะ
เพราะเนื่องจากการดำเนินการทำสร้างโฉนดมาเขาใช้วิธี ครอบรูปแล้วก็กราฟรูปแผนที่เราจากกระดาษบางลงมาในโฉนด
อืม
มันก็จะเกิดรูวงหมุดขึ้นมานะครับ
ค่ะค่ะ
แต่วิธีนี้ปัจจุบันโฉนดที่สร้างโดยปัจจุบันนี้เช็คไม่ได้นะครับ เพราะว่าเนื่องจากใช้คอมพิวเตอร์พิมพ์ละ
ค่ะ
นะครับ ครับก็หลักๆก็คือดูที่ครุฑครับส่องไฟจะเห็นครุฑ
ค่ะ ส่องไฟจะเห็นครุฑนะคะ
ครับ อ่าคล้ายๆคล้ายๆของธนบัตรนะฮะส่องแล้วจะเห็น
อ๋อเวลาเราส่องก็จะเห็นนะคะ
ใช่ครับลักษณะนั้นครับ
อันนี้ว่าเป็นโฉนดจริงนะคะเอามาส่องผ่านแสงไฟนะคะ
ครับ
อ่ามีวิธีอื่นอีกไหมคะที่เราจะตรวจสอบว่าโฉนดที่ดินของเรานั้น อ่าเป็นที่ดินจริงนะไม่ปลอมนะคะค่ะ
ครับ ก็อีกวิธีหนึ่งคือการตรวจสอบลายเซ็นนะฮะ
ค่ะ
ลายเซ็นและตราประทับของเจ้าหน้าที่นะครับอ่าตรงกลางด้านล่างโฉนดนะครับ
ค่ะ
จะมีลายเซ็นเจ้าหน้าที่แล้วจะมีตราชื่อนามสกุลนะฮะ
ค่ะ
แล้วจะมีตราเขาเรียกตราตราตราสิงห์นะฮะปั๊ม นะครับถ้าหากมีลายเซ็นเป็นสีส่วนใหญ่จะเซ็นสีดำกันถ้าเป็นสีแปลกๆแล้วก็ ต้องเอะใจไว้ก่อน
อืม
นะครับนะครับแล้วค่อยไปตรวจสอบวิธีอื่นแต่วิธีแรกเนี่ย
ค่ะ
วิธีแรกนี่จะจะชัวร์ที่สุดแหละ
ค่ะ
ครับผม
มั่นใจนะคะก็คือที่ดินโฉนดที่ดินเอามาส่องผ่านแสงไฟอันนั้นจะมั่นใจกว่านะคะค่ะนอกจากนั้นล่ะคะหัวหน้าคะ
ครับ นอกจากนั้นก็คือตรวจสอบจากประวัติที่ดินด้านหลังโฉนดนะครับ คือจุดที่เราสามารถตรวจสอบ ได้อีกทางหนึ่งเนี่ยเป็นส่วนของด้านหลังโฉนดนะครับคือจะ หลังโฉนดเนี่ยมันจะมีประวัติบันทึกรายการจดทะเบียนนะครับว่าโฉนดใบนี้ ได้ผ่านการทำธุรกรรมนิติกรรมอะไรมาบ้างนะคะปัจจุบันเนี่ย คนผู้มีสิทธิ์เนี่ย ถือกรรมสิทธิ์อยู่คือใครนะฮะ ก็ คือเราสามารถตรวจสอบได้ว่าโฉนดนี้ที่คนจะซื้อขายให้เราเนี่ย อ่าเป็นเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์จริงหรือไม่นะครับและที่สำคัญที่สุด ก็คือการนำโฉนดไปเช็คสำนักงานที่ดินเพื่อความชัวร์นะฮะ เมื่อตรวจสอบเบื้องต้นว่าโฉนดที่เราอยู่เนี่ยมัน มีแนวโน้มจะเป็นของปลอมหรือไงเนี่ยเราก็ ให้นำโฉนดที่ดินนะฮะไปสำนักงานที่ดินนะเพื่อทำการตรวจสอบนะครับ เพื่อขอดูสำเนาโฉนดนะครับฉบับสำนักงานที่ดินที่เก็บไว้มาเปรียบเทียบดูนะครับว่า อ่ารายการ ว่ารูปของเรากับของฉบับสำนักงานที่ดินเนี่ย เหมือนและตรงกันหรือไม่ครับ
ตรง อ๋อค่ะ
ซึ่งประเด็นนี้เราสามารถขอคัดได้นะครับ
อ๋อ
ครับ
ก็เขียนคำร้องอะไรไหมคะหัวหน้าคะ
อ่าครับในในการไปขอคัดนะครับก็คือเมื่อไปสำนักงานที่ดินเนี่ยก็เราก็เตรียมทะเบียนบ้านบัตรประชาชนนะครับของเราไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไปยื่นคำร้องนะครับว่าบอกเจ้าที่ว่ามาขอถ่ายสำเนาโฉนดนะครับ เจ้าที่ก็จะให้เรากรอกแบบฟอร์มคำร้องต่างๆแล้วก็ดำเนินการขั้นตอนนะฮะ รอสักพัก เจ้าที่ก็จะจัดทำสำเนาให้นะครับ ครับแต่ถ้าเรามีหากเรามีข้อสงสัยหรือสอบถามเจ้าที่ได้โดยตรงได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นวิธีการตรวจสอบนะง่ายๆนะคะว่า โฉนดที่ดินปลอมหรือไม่ปลอมนะคะอันนี้ก็เป็นวิธีการสังเกตนะคะที่หัวหน้านำมาเล่าสู่กันฟังหัวหน้าวุฒิชัยอินนวลค่ะเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดเชียงใหม่สาขาสันป่าตองเพราะว่าช่วงนี้ที่ดินทำกินสำคัญนะคะหัวหน้าเนาะช่วงนี้เศรษฐกิจอย่างนี้หลายท่านกลับมาทำเรื่องของการเกษตรเยอะขึ้นโดยเฉพาะภาคการเกษตรนะคะหลายท่านก็ อาจจะ เคยทำงานอยู่จู่ๆก็ต้องว่างงานมาทำการเกษตรกันนะคะเพราะนั้นเรื่องของที่ดินสำคัญเหมือนกันค่ะพอมีเวลาอีกนิดนึงค่ะเห็นหน้ามีข่าวสารประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมสักนิดหนึ่งไหมคะช่วงท้ายค่ะเกี่ยวกับโครงการเห็นว่าที่ในส่วนของกรมที่ดินเรานะคะมีในเรื่องของโครงการ อีกสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเป็นนวัตกรรมในการบริการของกรมที่ดินใช่ไหมคะ เขาเรียกว่าระบบ Smart Land เหรอคะหัวหน้าคะ
ครับใช่ครับ
ค่ะ
อ่า Smart Land เนี่ยคือ มันเป็นแอปพลิเคชันที่ทางกรมที่ดินได้พัฒนานะครับได้จัดทำขึ้นนะครับ
ค่ะ
ครับซึ่งซึ่งปัจจุบันเนี่ย Smart Land นะครับได้มี การบริการถึงสิบแปดบริการ
โอ้เยอะมากเลย
นะครับ ในแอปเดียวนะครับ
ค่ะ
อ่าฮะ ก็สามารถติดตั้งได้ทั้งระบบ Android นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ iOS นะครับ
ค่ะ
ซึ่งในแอปแอปเดียวนะครับ การบริการของกรมที่ดิน ในสำนักที่ดินเนี่ย
ค่ะ
เกือบทั้งหมดเลยฮะเราสามารถดำเนินการใน Smart Land ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งสิบอย่างคร่าวๆสิบแปดบริการนะครับก็ยังมีเช่นบริการที่หนึ่งคือสารานุกรม กรมที่ดินนะครับเป็นสารานุกรมอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
ค่ะ
จะจะจัดทำเป็นรูปแบบคลิปวิดีโอสั้นๆนะที่เข้าใจง่ายเป็นการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ความเข้าใจเรื่องที่ดินนะครับ
อืม
เราก็สามารถเข้าไปดูในแอปในบริการที่หนึ่งคือสารานุกรมกรมที่ดินได้นะครับ
ค่ะ
บริการที่สอง นัดหมายจดทะเบียนล่วงหน้านะครับ ประชาชนสามารถทำการจองคิวยื่นคำขอจดทะเบียนทำนิติกรรมต่างๆเกี่ยวกับที่ดินหรือการรังวัดนะครับ
อือฮึ
ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต ทั้งสำนักงานที่ดิน สี่ร้อยหกสิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ
แล้วก็บริการที่สามนะครับเป็นการค้นหารูปแปลงหรือ Land Map นะครับ
ค่ะค้นหารูปแปลง
ครับ
ค่ะ
กรณีเรามีโฉนดที่ดินเราอยากรู้โฉนดที่ดินอยู่ตำแหน่งไหนเนี่ยฮะ
อือฮึ
เราก็สามารถคีย์เข้าไปคีย์เลขโฉนด
ค่ะ
คีย์อำเภอคีย์จังหวัดนะครับ
แค่นั้นเอง
อ่าตำแหน่งของเราก็จะไปขึ้น
อ๋อ
นะครับ พร้อมทั้งบอกเนื้อที่บอกบอกอะไรเอกสารต่างๆนะครับพร้อมทั้งจะสามารถดูราคาประเมินที่ดินแปลงนั้นได้ด้วย
ค่ะ โอ้โห
นะครับนะครับในใน Land Map ครับ
ถึงขั้นนั้น จะซื้อจะขายกันต้องไม่ต้องไปไหนแล้วนะเดี๋ยวนี้
ครับ ซึ่งซึ่ง Land Map เนี่ย
ค่ะ
ประชาชนนิยมใช้กันมากนะครับยอดณปัจจุบันเนี่ยก็มีผู้ใช้งานรวมถึงเก้าสิบหกล้านรายแล้ว
ค่ะ โอ้โห
ที่เข้าไปดูกันนะครับ
ค่ะค่ะ
บริการที่สี่ครับเป็นการตรวจสอบราคาประเมินนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วใน
ค่ะ
Land Map ก็คือตัวเดียวกันแต่การเป็นการลิงก์กับกรมกรมธนารักษ์นะครับ
อือฮึ
บริการที่ห้า บอกที่ตั้งสำนักงานที่ดิน
ค่ะ
นะครับเราประชาชนจะติดต่อสำนักงานที่ดินไปไม่ถูกก็เข้าไปที่ บริการที่ห้านี้ได้เลยนะครับ
<laughs> ค่ะ
จะเข้านำทางไป
ค่ะ
นะครับ บริการที่หกคือการคำนวณภาษีอากรนะครับ
ค่ะ
ว่าเราจะทำการ โอนซื้อขายกันหรือให้กันเนี่ย ต้องเสียค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ก็สามารถเข้าไปดู
อืมก็
ในบริการนี้ได้นะฮะ
ค่ะ
ส่วนเจ็ดเป็นขั้นตอนการทำธุรกรรมนะครับ
ทำธุรกรรม
อ่าการทำธุรกรรม คือกรมที่ดินได้รวบรวมขั้นตอนในการทำธุรกรรมต่างๆเอาไว้ในแอปนี้เป็นคู่มือประชาชนนะครับ
ค่ะ
ว่าท่านต้องทำอะไรยังไงใช้เวลายังไงนะครับ ส่วนบริการที่แปดเป็นเรื่องของนิติบุคคลจัดสรรที่ดินหรืออาคารชุดนะครับ
ค่ะ
กรมที่ดินพัฒนาโปรแกรมการค้นหาข้อมูลจัดสรรอาคารชุด เพื่อให้เราทราบว่าอยู่จังหวัดไหนอะไรยังไงตรงไหนนะครับ ก็บริการที่แปดนะครับ
ค่ะ
ส่วนบริการที่เก้าก็คือการค้นหาประกาศนะครับ e-land announcement นะครับ
ค่ะ
คือเป็นการประกาศให้ทราบเพื่อมาคัดค้าน เมื่อมีการรังวัดในการโอนอะไรอย่างเงี้ยเขาจะลงประกาศอิเล็กทรอนิกส์
อ๋อ ค่ะ
เราสามารถไปตรวจดูได้ว่าเป็นที่ดินเราไหม
อ๋อ
จะได้รีบไปคัดค้านมาในสามสิบวันนะครับ
ค่ะ
บริการที่สิบนะครับ เป็นเว็บไซต์นะครับก็ จะเป็นเว็บไซต์ตรงของกรมที่ดินเราสามารถเข้าไปดู สืบค้นข้อมูลต่างๆได้นะครับ
ค่ะ
บริการที่สิบเอ็ดนะครับ
ค่ะ
เป็นเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์นะครับ เป็นหรือ e-contact ดี ซี นะครับ
ค่ะ
ก็ประชาชนสามารถแจ้งเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์และติดตามเรื่องร้องทุกข์ ได้ด้วยตนเองนะครับกับ
ค่ะ
กับศูนย์ดำรงธรรมกรมที่ดินนะครับผ่านระบบ e-contact ดี ซี นะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายไม่ต้องเดินทางไปนะครับ
<laughs> ง่ายมากค่ะ
ครับ แล้วก็บริการที่สิบสองคือ ไลน์แอดที่ดิน
ค่ะ
อันนี้ก็ ประชาชนนิยมใช้กันเยอะนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากเราสามารถพูดคุยกับสำนักงานที่ดินได้โดยตรงนะ
ค่ะ
พอเราเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะ เราต้องการไปอยู่สำนักงานที่ดินไหนแล้วก็คีย์เข้าไปไปเพิ่มเพื่อน เราจะติดตามงานสอบถาม ก็สามารถถามไปในไลน์ได้เลย
อืม
นะครับประหยัดทั้งเวลาไม่ต้องเดินทางไปประหยัดค่าใช้จ่าย
ค่ะ
ไม่ต้องโทรศัพท์นะครับ
ค่ะ อันนี้น่าสนใจ
ครับ
ค่ะผ่านคุยกันทางไลน์เลยนะคะ
ประมาณนั้นนะครับติดตามเรื่องราวเราคือเราอย่างเรา
ไลน์แอดที่ดิน
ไปทำนิติกรรมไว้เงี้ยรอยังไม่เสร็จอยากจะถามว่าถึงขั้นตอนไหนแล้วยังไงนะครับ
อืมค่ะ <laughs> ค่ะ
ก็สามารถแอดเข้าไปถามได้นะครับ
แสดงว่าทั้งหมดเนี่ยรวมอยู่ใน Smart Land เป็นแอปพลิเคชันของกรม
Smart Land ครับผม ครับผม
ที่ดินเรานะคะ
ครับ
เสียดายหัวหน้าเวลาเราเหลือนิดเดียวค่ะหัวหน้าค่ะเผื่อท่านผู้ฟังจะเข้าไปพูดคุยสอบถามเกี่ยวกับโครงการเกี่ยวกับของกรมที่ดินเรา
ครับ
สามารถติดต่อผ่านช่องทางไหนได้บ้างนอกจากผ่านผ่าน smart ระบบ Smart Land นี่ก็ได้ใช่ไหมคะ
Smart Land นี่เข้า
เข้าไปนี่ง่ายที่สุดเลย
ไปได้ทั้งทั้งกรมส่วนกลาง
ค่ะ
ได้ทั้งสำนักงานที่ดินสาขาทั่วประเทศครับ
ค่ะ
เราสามารถไป add เพิ่มเพื่อน
อือฮึ
ทุกได้ทุกสาขาครับ
ค่ะเข้าไปใช้บริการที่หัวหน้าเล่าให้หมดเนี่ยได้หมดเลย
ได้หมดครับได้หมดใช่ครับ
มีตั้งสิบแปดระบบบริการนะคะ
สิบแปดบริการครับ
ค่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนของกรมที่ดินนะคะก็มีดร ท่านอธิบดีกรมที่ดิน ท่านนิสิต
ท่านนิสิตครับ
จันทร์สมพงศ์
ครับ
ค่ะก็ท่านดูแลอยู่นะคะส่วนเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดเชียงใหม่เราก็ท่านชัยรัตน์ผู้นพมาศนะคะ
ใช่ครับ
วันนี้เราก็ได้รู้จักเกี่ยวกับเอกสารสิทธิ์เกี่ยวกับที่ดินนะคะที่ นำมาเล่าสู่กันฟังรวมถึงประโยชน์ของโฉนดที่ดินต่างๆคำเตือนแล้วก็การดูว่าเอกสารเอกสารโฉนดนั้นจะปลอมหรือไม่ปลอมมีวิธีการดูนะคะรวมถึงคำแนะนำเกี่ยวกับของระบบนวัตกรรมใหม่บริการของกรมที่ดิน Smart Land นั่นเองนะคะกับหัวหน้าวุฒิชัยอินนวลเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดเชียงใหม่สาขาสันป่าตองกับรายการห้องสนทนามกนะคะทุกวันพฤหัสบดีสุดท้ายของเดือนนะคะ สิบสามนาฬิกาห้านาทีถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สี่ภูมิภาคทั่วประเทศออนไลน์ทั่วโลกนะคะวันนี้เวลาหมดแล้วจริงๆขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรับชมแสงเทียนเนียมทรัพย์รับหน้าที่ดำเนินรายการขอบคุณหัวหน้าวุฒิชัยอินนวลเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดเชียงใหม่สาขาสันป่าตองคุณพิสารเนียมทรัพย์คุณสาภาพเกษมสุขควบคุมทั้งภาพเรียกเสียงด้วยกันนะคะทีมงานวิทยุมก.เชียงใหม่และเครือข่ายสี่ภูมิภาคนำช่วงนี้จากท่านฟังไปก่อนพบกันได้ทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดี สิบสามนาฬิกาห้านาทีถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีห้องสนทนามก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทั้งสี่ภูมิภาคออนไลน์ทั่วโลกขอบคุณและสวัสดีค่ะหัวหน้าค่ะพบกันครั้งใหม่ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชมผู้ฟังครับ